ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ครับวันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญ10 บาทนะครับรัชกาลที่10นะครับ นะฮะรับซื้อทุกปีทุกพศนะครับให้ราคา 5,000 บาทนะครับ นะ แล้วก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะฮะ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับ รายการที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ นะ ก็มี EP 284 นะครับ EP 285 286 287 288 289 290 291 นะครับ 293 นะฮะ294 295 นะครับ นะครับ ทวนรายการอีกทีนะครับ EP 284 285 286 นะครับ287 288 289 290 นะครับ291 292 293 294 295 นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะฮะยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูตามรายการที่บอกไว้นะครับ เผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับ นะจะได้ไม่พลาดโอกาสและไม่เสียโอกาสกันนะครับ นะ เผื่อทางช่องของเรานะครับผิดเป็นบางรายการนะครับ นะจะได้ไม่มาเสียความรู้สึกกันทีหลังนะครับ ครับแล้วต้องขอฝากนะครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ กรุณา ดูคลิปกันให้จบนะครับนะกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับ คลิปของเรานะครับทำเป็น2ช่วงนะครับช่วงแนะนำให้ความรู้กับ FC มือใหม่นะครับ นะกับช่วงที่ประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูช่วงที่แนะนำให้ความรู้กับ FC กันก่อนนะครับ ครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับธนบัตรรัชกาลที่10นะครับ นะฮะ ธนบัตรรัชกาลที่10ใบนี้นะครับเป็น ธนบัตรชนิดราคา100 บาทนะครับ นะ ชนิดราคา100 บาท นะฮะ จะแนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะครับนะฮะ เรียนรู้และทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับธนบัตรฉบับนี้นะครับ นะฮะ มีราคาเล่นหาและควรเก็บสะสมนะครับ นะครับ มีราคาเล่นหาและควรเก็บสะสม ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดู นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับ นะฮะด้านหน้านะครับก่อนอื่นนะครับด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ของรัชกาลที่10นะครับ นะฮะ นะครับของรัชกาลที่10นะครับ ถ้าเป็นธนบัตรปกติธรรมดานะครับ นะที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับ ยังไม่มีราคาเล่นหานะครับ ส่วนธนบัตรใบนี้นะครับ นะ มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ นะ ที่ควรเก็บสะสมและมีราคาเล่นหานะครับมาดูด้านหลังกันเลยนะครับ ครับนี่คือด้านหลังของธนบัตรฉบับเมื่อกี้นี้นะครับ นะครับ ซึ่งมีลักษณะนะครับ พิมพ์ไม่ติดนะครับ หรือ อาจจะเกิดจาก ลืมพิมพ์ด้านหลังนะครับ นะฮะ แล้วหลุดลอดออกมานะครับ แล้วหลุดลอดออกมาสู่ตลาดหมุนเวียนนะครับ นะ ผมจึงมาแนะนำนะครับให้กับพี่น้อง FC มือใหม่นะครับ ได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับลักษณะธนบัตรแบบนี้มีราคาเล่นหานะครับ นะฮะ นะครับ เล่นหากันก็หลักพันต้นๆนะครับ นะฮะ ถ้าเป็นชนิดราคา100 บาท นะครับ คือด้านหลังพิมพ์ไม่ติดนะครับหรือพิมพ์ติด แต่ติดไม่หมดทั้ง ฉบับนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับมีราคาเล่นหานะครับและควรเก็บสะสมนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้ก็คือเหรียญ10 บาทรัชกาลที่10เช่นกันนะครับ นี่คือเหรียญ10 บาทรัชกาลที่10นะครับนะเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับด้านหน้านะครับเป็นพระบรม รูปนะพระบาทสมเด็จรัชกาลที่10นะครับ นะด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์นะครับ นะฮะ นะ เป็นเหรียญ2สีนะครับเป็นเหรียญ2สีนะครับ นะมีไส้ทองเหลืองนะครับ นะมีไส้ทองเหลืองอยู่ด้านในนะครับ นะฮะลักษณะแบบนี้คือเหรียญปกติธรรมดานะครับ นะยังไม่มีราคาเล่นหาเหรียญนี้เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2562 นะครับ เป็นปีพ.ศ. 2562 นะครับ ยังไม่เป็นที่นิยมเล่นหากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ ที่ทาง FC ส่งเข้ามาขายให้กับช่องของเรานะครับ นั่นก็คือเหรียญ10 บาทนะครับ นะรัชกาลที่10นะครับ สีเดียวนะครับสีเดียวเป็นเนื้อนิกเกิลอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีไส้ทองเหลืองนะครับ สังเกตดูนะครับ ที่พื้นผิวเหรียญนะครับจะไม่มีไส้นะครับจะเป็นเหรียญติดต่อกันนะครับเป็นเหรียญเนื้อเดียวนะครับ เหรียญนี้ผมได้มาเนื่องจากว่านะครับ ผมเคยประกาศรับ เหรียญ10 บาทรัชกาลที่9นะครับที่เป็นเนื้อเดียวนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับมี FC นะครับ นะ จากสมุทรปราการนะครับส่งเข้ามาขายนะครับ นะครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่10เป็นเหรียญ10 บาทนะครับ ซึ่งไม่มีไส้ทองเหลือง และเป็นเหรียญเนื้อเดียวนะครับ สีเดียวนะครับ วันนี้เราจึงมาประกาศรับซื้อนะครับ ให้ราคา 5,000 บาท นะครับให้ราคา 5,000 บาท หากพี่น้องนักสะสมท่านใดมีนะครับ ยินดีรับซื้อนะครับ นะทุกปีทุกพศเลยนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันของเหรียญนี้นะครับ เห็นไหมครับเหรียญนี้นะครับเป็นปีพศ 2562 นะครับ นะฮะแต่เรารับซื้อทุกปีทุกพศไม่ว่าจะเป็น 61 62 63 นะครับ นะฮะ สังเกตดูนะครับ ด้านใน จะไม่มีไส้ในเนื้อทองเหลืองเห็นไหมครับเป็นเหรียญเนื้อเดียวกันเลยนะครับ นะหากพี่น้องนักสะสมท่านใดมีนะครับหรือพบเจอนะครับ นะติดต่อมาสอบถามหรือ ติดต่อมาขายกันได้นะครับทางช่องของเรานะครับ ID Line ของเรานะครับให้ไว้ทุกช่วงของในคลิปนะครับ นะทุกช่วงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงแรกหรือช่วง ในคลิปของทุกช่วงด้านล่างซ้ายมือนะครับสังเกตดูนะครับนั่นคือ ID Line ของเรานะครับ และเวลาติดต่อนะครับ นะขอให้ติดต่อมาในเวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเท่านั้นนะครับ นะครับ เพราะว่าวันวันหนึ่งนะครับมี FC สอบถามเข้ามาหรือส่งรูปมาประเมินราคานะครับวันๆเป็นพันลายนะครับ เรายืนยันเราตอบให้ทุกคนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว นะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ